สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ เมื่อคืนก็หนาวค่ะ เริ่มหนาวอีกแล้วนะคะ อากาศแปรปรวน วันนี้เราจะมาดูคุณยายเขาจะมาทำยำสะเดานะคะ หรือว่ายำสะเลียมบ้านเรานะคะ วัตถุดิบเราก็มีปลาทูนะคะ แล้วก็มีอ่าสะเดานะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาวก็คือกระเทียมนะคะ แล้วก็ข่านะคะ แล้วก็ผักชี นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะคะว่า คุณยายเขาจะทำยังไงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คือขั้นตอนคุณยายให้แม่ย่าเอาปลาทูมาต้มนะคะ ต้มน้ำปลาร้านะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำปลาร้าก็ต้มธรรมดานะคะ แต่วันนี้แม่ย่าต้มแบบธรรมดานะคะ เพราะเราใช้กะปินะคะ นี่ค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่ง พอปลาทูสุกเราก็เอาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวิธีการทำคุณยายเขาทำยังไงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนคุณยายกำลังจะยำให้เราดูแล้วนะคะ ยำสะเลียมเจ้า นี่ก็มีกะปินะคะ ปลาทูก็เอาไปต้มแล้ว มีกะปิ มีต้นหอมผักชี แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ นี่ก็คือสะเดาที่คุณยายเขารูดแล้วนะคะ เป็น เป็นดอกมันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือตำอันนั้นตอกติดจากนั่นใหญ่ติดจาก
อันนี้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่
เนี่ย
กะปิ
ไปแล้ว
ยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะพอละใส่นิดเดียวพอเนาะ นี่ค่ะ คลุกคลักไปหน่อยนะคะ ขอประทานอภัย นี่ก็คือชีวิตชนบทนะคะ เขาก็จะเอาทุกอย่างตำเข้ากันนะคะ เครื่องแกงที่แม่ย่าให้ดูตอนต้นนะคะ ปลาทูมันจะได้ความนัว เราก็เติมผงปรุงรสนะคะ ก็มีผงนัวหรือว่าผงไก่อะไรทำนองนี้นะคะ เราก็ยำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนตอนเสิร์ฟนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ล้างน้ำครกนะคะ น้ำซุปที่เราเตรียมมาไว้นะคะ นี่ก็คือการยำนะคะ บางเจ้าเขาก็จะขยำนะ แต่วันนี้แม่ย่าแกทำแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้นี่ค่ะ ก็จะใส่น้ำซุปลงไป ชิมรสตามที่เราชอบนะคะ ตอนนี้แดดกำลัง ได้ดีเลยประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้านะคะแม่ย่าตื่นสายค่ะเพราะว่ามันหนาวนะคะหนาวมาก ธรรมดาอยู่บ้านนอกก็ตีสามตีสี่ก็ตื่นแล้วนะคะ คุณยายเขา จะตื่นแต่เช้าหุงข้าวใส่บาตรนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ว่าเราเสิร์ฟนะคะโอเคค่ะ ยำสะเดาของคุณยายเสร็จแล้วค่ะ นี่คือรูปลักษณะนะคะออกมาเป็นแบบนี้นะคะอร่อยค่ะลองไปทำดูนะคะ ได้บรรยากาศตอนเช้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ